สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเรามาอยู่ที่ศูนย์รวมรถยนต์ 1112 Auto อีกเช่นเคยนะคะ วันนี้นะคะเราเอารถ Honda City นะคะ 1.5V นะคะ ตัวนี้ปี 2018 นะคะ เอามารีวิวกันรายละเอียดภายนอกภายในจะเป็นยังไง เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ มาเริ่มจากด้านหน้านะคะ ด้านหน้านะคะ ด้านหน้าเป็นไฟ LED นะคะ ตัวนี้จะเป็นโฉมของปี 2018 แล้วนะคะ จะเป็นกระจังหน้าโครเมียมแบบนี้นะคะ มีรังผึ้งอย่างนี้นะคะ โลโก้ Honda ตัวใหญ่เลยนะคะ อยู่ตรงกลางแบบนี้เลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูด้านข้างกันนะคะ ด้านข้างนะคะ เราก็จะได้ยางใหม่ๆแบบนี้เลยนะคะล้อแม็กเดิมๆจากโรงงานนะคะ ตัวนี้ ล้อแม็กขอบ 15 นะคะ ตัวนี้นะคะจะได้ยางปี 2020 เลยนะคะ ค่ะ แล้วก็มาดูด้านข้างกันตัวนี้นะคะ ก็จะได้เป็นรถสีดำทั้งคันเลยนะคะ เป็นสีดำทั้งคันเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นกระจกมองข้างนะคะ มือจับตรงนี้นะคะ แล้วก็ตัวนี้นะคะ ติดฟิล์มลามิน่านะคะ เป็นฟิล์มกรองแสงให้แล้วนะคะ รอบคันเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูด้านหลังกันนะคะ เรามาเปิดท้ายดูนะคะ ด้านหลัง จะมีปุ่มเปิดท้ายตรงนี้นะคะ ตรงนี้เลยนะคะ มาเปิดขึ้นมา โอ้กว้างมากๆเลยนะคะคันนี้นะคะ ใส่สัมภาระได้เพียบเลยนะคะ ตัวนี้นะคะ เหมาะสำหรับการเดินทางในเมืองนะคะ ตัวนี้ เหมาะสำหรับการเดินทางในเมืองนะคะ ตัวรถ Honda City คันนี้นะคะ รองรับ E85 ด้วยนะคะ ตัวนี้เป็นปี 2018 แล้วนะคะ รองรับน้ำมัน E85 E20 นะคะ 9195 ได้หมดเลยนะคะ เหมาะสำหรับช่วงสถานการณ์น้ำมันแพงช่วงนี้มากๆเลยนะคะ แล้วคันนี้นะคะ ฝากระโปรงหลังนะคะ เดิมๆเลยนะคะ รถไม่มีชนเลย รถไม่มีชนเลยนะคะ ตะขงตะเข็บอยู่ที่เดิมทุกจุดเลยนะคะ แล้วก็มาดูนะคะ ตัวนี้นะคะ ยางอะไหล่อุปกรณ์แม่ลงแม่แรงอยู่ครบนะคะ เดี๋ยวเรามาดู ด้านในกันบ้างนะคะ ตัวนี้นะคะกุญแจรีโมทนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้แล้วนะคะ แล้วก็เป็นกุญแจคีย์เลสแบบนี้นะคะ นี่ตัวนี้นะคะกระจกเดิมๆเลยนะคะ ไม่มีเปลี่ยนนะคะ ไม่มีเปลี่ยนนะคะ มีโลโก้มีอะไรอยู่ครบทุกอย่างนะคะคันนี้ได้รถสวยมากๆนะคะ เปิดมาดูข้างในกันนะคะ มาดูร่องรอยการใช้งานก่อนนะคะ ตัวนี้นะคะรถไม่มีชนเลยนะคะ ดูเม็ดอาร์คแบบนี้เลย นะคะ ด้านข้างน็อตฝาน็อตข้างประตูนะคะ สวยๆแบบนี้เลยนะคะ ค่ะแล้วก็เดี๋ยวเรามาสตาร์ทรถนะคะขึ้นไปนั่งบนรถกันนะคะตัวนี้นะคะเปิดเข้ามานะคะภายในนะคะก็จะได้เป็นสีดำทั้งคันเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นคอนโซลเบาะนะคะด้านในเป็นสีดำหมดเลยนะคะแผงประตูก็ดำเช่นเดียวกันนะคะตัวนี้ เดี๋ยวเราสตาร์ทรถกัน ตัวนี้เบาะนะคะจะเป็นเบาะผ้านะคะจะเป็นเบาะธรรมดา นะคะที่เปิดท้ายจะมีอยู่ตรงนี้นะคะ แล้วก็ตัวนี้นะคะก็จะได้เป็นปุ่มสตาร์ทแล้วนะคะเดี๋ยวเราเหยียบเบรก กดสตาร์ทกัน ตัวนี้นะคะมาดู กระจกมองข้างนะคะกระจกมองข้างตรงนี้นะคะก็จะปรับไฟฟ้า นะคะพับเข้าพับออกไฟฟ้าเลยนะคะปรับเลนไฟฟ้าได้หมดเลยนะคะ ตัวนี้นะคะจะเป็นบานออโต้นะคะฝั่งคนขับนะคะเปิดขึ้นลงใช้งานสะดวกสบายมากๆนะคะ ทุกอย่างใช้งานได้ตามปกติเลยนะคะแล้วก็มาดูที่พวงมาลัยกันบ้างนะคะตัวนี้พวงมาลัยเป็นมัลติฟังก์ชันค่ะมีแอร์แบ็กนะคะ ปรับเพิ่มเสียงลดเสียง control วิทยุได้ที่นี่เลยนะคะแล้วก็มี eco ค่ะ ตัวนี้เดี๋ยวเรามาดูเลขไมล์กันบ้างนะคะตัวนี้นะคะเป็นไมล์ดิจิตอลนะคะแล้วก็เลขไมล์วิ่งไปเพียง 70,952 กิโลเท่านั้นเองนะคะวิ่งน้อยมากๆเลยนะคะเดี๋ยวเราไปดูทางด้านคอนโซลกันบ้าง ค่ะมาดูคอนโซลกันบ้างนะคะตัวนี้คอนโซลสีดำนะคะคอนโซลสีดำเป็นดำทั้งหมดเลยนะคะก็จะมี แถบสีเทานะคะ แต้มมานิดหน่อยนะคะเป็นคิ้วนะคะแล้วก็มีแอร์แบ็กนะคะเดี๋ยวเรามาดูตรงนี้กันบ้างนะคะตัวนี้นะคะวิทยุนะคะก็จะเป็นวิทยุเดิมติดรถเลย นะคะสามารถบลูทูธได้นะคะ USB ได้ FM AM ได้เลยนะคะ แล้วก็ถัดมาด้านล่างนะคะด้านล่างก็จะเป็น power outlet ตรงนี้แอร์จะเป็นแอร์ธรรมดานะคะตัวนี้ power outlet ตรงนี้ที่วางแก้วนะคะ2อันตัวนี้เป็นเกียร์ออโต้นะคะแล้วก็ ช่องเก็บของเก็บของตรงนี้ก็จะไม่มีนะคะมีที่วางเปลี่ยนเป็นที่วางแก้วแทนนะคะ แล้วก็ด้านบนเพดานนะคะบนเพดานนะก็จะเป็นกระจกนะคะตรงนี้ เป็นกระจกฝั่งคนขับ อย่างเดียวนะคะไฟนะคะติดทั้ง2ดวงนะคะใช้งานได้ปกติเลยนะคะแล้วก็เดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดด้านหลังกันค่ะ ด้านหลังนะคะด้านหลังก็จะเป็นเบาะสีดำเบาะผ้าสีดำนะคะตัวนี้นะคะเป็นเบาะคาร์ซีทแล้วนะคะด้านบนนะคะไม่มีร่องรอยอะไรเลยนะคะด้านบนเพดานนะคะรถสวยมากๆนะคะ ก็ตรงนี้นะคะไฟติดปกตินะคะตัวนี้นะคะปูพรมกระดุมนะคะติดตั้งพรมกระดุมให้แล้วนะคะรอบคันเลยนะคะแล้วก็รถได้รถสวยๆแบบนี้เลยนะคะได้รถสภาพเดิมๆนะคะจากศูนย์จากโรงงานแบบนี้เลยนะคะ หรือว่าลูกค้าท่านใดที่สนใจนะคะอยากจะดูอะไรเกี่ยวกับรถคันนี้เพิ่มเติมนะคะติดต่อเข้ามาได้ที่เบอร์ที่ขึ้นให้เลยนะคะ ค่ะเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดห้องเครื่องกันนะคะ เปิดมานะคะตัวนี้นะคะมาดูฝากระโปรงกันก่อนเลยนะคะฝากระโปรงเดิมๆเลย นะคะ เดิมๆแบบนี้เลยนะคะ น็อตสวยๆแบบนี้เลยนะคะฝากระโปรงไม่มีถอดนะคะรถไม่มีชนนะคะสติกเกอร์อยู่ครบนะคะทุกจุดเลยนะคะ ตัวนี้นะคะจะเป็น Honda City นะคะเป็นเครื่องเบนซินนะคะ 1.5V ตัวนี้รองรับเชื้อเพลิงได้ทั้ง 91 95 นะคะแล้วก็สามารถเติม E85 ได้ด้วยนะคะตัวนี้ คานหน้าเดิมๆเลยค่ะ ค่ะก็จบกันไปแล้วนะคะสำหรับการรีวิว Honda City นะคะตัวนี้นะคะเป็น Honda City 1.5V นะคะปี 2018 เลยนะคะตัวนี้นะคะราคาอยู่ที่ 448,000 บาทนะคะย้ำอีกทีนะคะจัดโปรโมชั่นเลยนะคะคันนี้จัดโปรโมชั่นเลยนะคะ 448,000 บาทนะคะสำหรับลูกค้าท่านใดนะคะที่สนใจนะคะ ติดต่อกันเข้ามาได้ที่เบอร์ด้านล่างนี้เลยนะคะ 0910482587 นะคะติดต่อกันเข้ามาเยอะๆนะคะคันนี้ได้รถสวยนะคะวิ่งน้อยมือเดียวป้ายแดงแถมมีกุญแจสำรองกุญแจครบทั้ง2ดอกด้วยนะคะสำหรับลูกค้าท่านใดนะคะที่อยากจะเดินทางเข้ามาดูรถนะคะศูนย์รวมรถยนต์ 1112 ออโต้ของเรานะคะอยู่ที่ซอยบรมราชชนนี 99 นะคะตลิ่งชันกรุงเทพนะคะจุดเด่นๆเลยนะคะเลยสายใต้ใหม่มาประมาณ 900 เมตรนะคะลูกค้าท่านใดที่อยู่ต่างจังหวัดนะคะของเรามีบริการจัดไฟแนนซ์ให้นอกสถานที่นะคะแล้วก็ส่งมอบรถให้ถึงบ้านเลยนะคะสำหรับลูกค้าท่านใดสนใจนะคะติดต่อกันเข้ามาเยอะๆนะคะสำหรับท้ายคลิปนี้นะคะลูกค้าท่านใดที่มีรถอยากจะขายนะคะสามารถติดต่อกันเข้ามาได้ที่เบอร์ที่ขึ้นไว้ด้านข้างนี้เลยนะคะของเราสามารถประเมินราคารถออนไลน์ได้นะคะเพียงลูกค้าติดต่อเข้ามาส่งรูปรถเข้ามานะคะอันนี้ได้เลยนะคะสำหรับวันนี้นะคะลากันไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ